เช็คเรตติ้งเคหาสน์นางคอยสะใภ้สายสตรอง มณีพยาบาท เรื่องไหนกำชัยมาดู เปิดเรตติ้งละครหลังข่าวล็อตวันจันทร์อังคารประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างเคหาสน์นางคอยสะใภ้สายสตรอง มณีพยาบาท ผลจะเป็นอย่างไรไปดูกัน เริ่มที่สะใภ้สายสตรอง ช่องสาม นำแสดงโดยพลนวัฒน์ นิชาณัฐนิชา ได้ไป สองจุดเจ็ด เคหาสน์นางคอย ช่องเจ็ด บูมกิตก้อง พิงพลอยประภาวดี ได้ไป สี่จุดศูนย์ มณีพยาบาท ช่องวัน สามสิบเอ็ด นิวทิติภูมิ บัวนรินทิพย์ เบนเรวิยานาน ได้ไป หนึ่งจุดสาม